สวัสดีครับ The LINE Rangers Final VS Battle Mode รอบสุดท้ายครับ สมาชิกใหม่ครับ 6 ดาว Super Master 6 ดาว Master ตีสแปร์ตีเร็ว เดินเร็วมาก โจมตี 33,000 ไว้แค่นี้แหละ มาแทนอลิสครับ แล้วก็ นี่ครับ รวมร่างไปแล้ว โอ้ตีแรงกว่าอีกเหรอ โอ้โห ตีแรงกว่าอีกอะ คือถ้าอัพเต็มเดี๋ยวมาแทน ตัวเนี้ย โอเคครับไปลุยกัน แต่ต้องไปดูอันดับก่อนนะ มัวแต่ห่วงดูบอลครับ ลืมเข้ามารับขนนกเลย ทุเรศจริง ติด1 ใน 5,000 ไหมนะเนี่ย ดูกันครับ 9,144 จดแป๊บ 9144 จะดูว่าเล่นชนะตาหนึ่งขึ้นกี่อันดับครับ ขนนกมันขึ้นชั่วโมงละครั้งไง เราก็ต้องดูด้วย ไฟไหม ลองดูไหม ไฟไหม ไฟไหม ไฟก็ได้นะ เขาก็มีเราก็มีว่ะ ฟีดด้วยก็ได้อะ เสียเปรียบนิดหน่อยครับ เรียกเพื่อนก่อนเลยครับ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วแน่ๆแพ้เราแล้วมั้ง เสียดายก็ติดโล่ครับ เหมือนจะเดินเกมผิดเลย แผงหลังมันเยอะมากเลย ไม่ไหวแล้ว อย่ากระตุกดิเว้ย นี่ไง ปล่อยสวนไหมครับ โอเคก็เคลียร์แผงหลังไปได้นิดหน่อย มีแววจะแพ้เว้ย ปล่อยเขากลางโล่ได้อะ อย่าปล่อยเขากลางโล่ได้เด็ดขาด ดันไปถึงแผงหลังเขาได้อยู่ แม่อยากได้ตัวเล็กดำๆเนี่ย แม่ยิงไกลดี ตกลงตาหน้า ลุยแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว โหดเกิน8833ตัด2เลขท้าย91ชนะ1ทีขึ้น400อันดับครับ ชนะ10ทีขึ้น 4,000 ก็ไม่ติด1ใน 5,000 อยู่ดี เล่นสักนิดหน่อยแล้วกันครับ ที่เหลือเดี๋ยวไปลง Endless Mode แล้วกัน จะได้เก็บเลเวลเก็บตังค์ด้วย เอาสักอันดับสัก 6,000 เนี่ยถ้าเราเมเทโอก่อนหรืออะไรเนี่ยเราเรียกเพื่อนได้ไง ก็จะได้เปรียบอยู่นะ แต่อย่างนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย แต่เราดีไงยัดเข้าไว้ตรงป้อมได้ ก็จบเลย หมีน้ำแข็งมันเลือดเจอไงฆ่าไม่ตายแล้ว มันไม่กระเด็นด้วยไง ธรรมดาแต่ก่อนมันอะไรอะ พอเลือดลดครึ่งหนึ่งแล้วกระเด็นก็ skill ก็ยกเลิกไป แต่นี่ไม่กระเด็นเสร็จเลย ถึกขึ้นเยอะ ครับลุยกันต่อ ลุยแล้วกันครับไม่แลกหมัดดีกว่า ถ้าจะแลกเดี๋ยวว่าไว้วันอื่นนะ สักวันพฤหัสวันศุกร์ครับมันยังพอสูสี แต่วันนี้ ไม่ใช่สูสีดิมันยังอ่อนกว่าเรา จื้อเหนื่อยครับ ควรจะรีบปิดเกมดีกว่านะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองดูครับ อ่ะเมเทโอน้ำแล้วกัน จะได้เรียกเพื่อนเลยครับ อ่ะตายคาเครื่องบินเลย ติดโล่ตรงนี้ไม่กลัวครับ หมัดเราต่อยถึงอะ มีปัญหาอะไรไหม ซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ ซุปเปอร์ด้วยครับ กระตุกจัง จบ 7,700 เอาสักช่วง 5,000 ถึง 6,000 แล้วกัน พอไหมนะ ขาดอีกสัก 1,700 ถึงจะต่ำกว่า 6,000 4 เกมก็ 1,600 5 เกมพอดีครับ โห ก็แทบไม่เหลือเลย งั้นก็เล่นเล่นให้หมดไปเลยแล้วกัน เนี่ยเพื่อนใหม่ใช่ไหมเนี่ย จำหน้าได้ จำรูปอวตารได้ เอ้ย ทำไมมาลึกจังวะ จะวิ่งไปต่อยมือเปล่าสิครับ ออก skill หน่อย หมัดไฟเราแม่งโหดว่ะ เอาสักพักฟีดตามครับ แม่สงบนิ่ง โอ้โห กดแม่นเกินไปแล้ว ซุปเปอร์ตามครับ เพื่อยึดพื้นที่เอาไว้ครับ โอ้ยแหลกเลยว่ะ จะแพ้เพราะแหลกนี่แหละ ตายดิ 7,300 ต้องเผื่อไว้ครับ ไม่รู้อันดับจะตกสักกี่อันดับ 5 ชั่วโมงตีสัก500 อันดับได้ไหม เฮ้ย ชั่วโมงละ500โห ยิงใส่เครื่องบินเลยเว้ย โหดโหด ตายเลย คือถ้าเราปล่อยเพื่อนมาช่วยได้ไง เราก็ได้เปรียบไง ก็ถ้ากดเองมันกดไม่ทันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝ่ายนั้นก็ปะทะกันละ แล้วเพื่อนมาอยู่แผงหน้าเพื่อนก็ตายดิ อันนี้ก็ลืมลงเหมือนกันครับ แม่ห่วงดูบอล ยิงไปก่อนครับ จากน้อยมันกระเด็นสักทีก็ได้ครับ ตายหมดเลยดีกว่า ตายคาเครื่องแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยเลือกคะแนนแล้วน้อยมาให้เราเนี่ย 81 ก็เลือก 80 มาให้ แต่ดีที่ยังบวก 20 ต้องต่ำกว่า 6,000 ครับ โอ้พอดีอะเล่นให้หมดไปเลย ก็จะรู้ผลอีกทีก็ตื่นเช้าแหละ สรุปผลก็คงอยู่ท้ายคลิปนะครับ โอ้โห มันโหดจริงๆ จะแพ้เอาอ่ะ ยัดป้อมแล้วกันครับ ไม่ได้แล้ว โห เยลโล่โหดจริงๆครับ หมัดไฟ2ทีตายอ่ะ ซุปเปอร์ตามครับ ลุ้นแล้วครับว่าจะดวงดีหรือเปล่า นี่แหละครับแย่แล้ว มาครับกวาดคืนให้ได้ครับ เอาให้เกลี้ยง ดันกลับไปให้ได้ครับ ไอเทมเขาเหลือไหมแย่แล้ว โอเคครับบาเรียเหลือกี่วิ ไหวไหมไหวไหม โห เบรกไม่อยู่แล้วมั้ง เบรกไม่อยู่แล้วมั้ง ไม่ไหวครับ โหมันมาแรงจริง แพ้เยลโล่ เจอเยลโล่ขวาด ทั้งแถวเลย โอ้โห โอเคครับสุดท้ายก็ต้องเล่นให้หมดครับ ก่อนนอนเดี๋ยวเข้าอีกรอบ สรุปผลท้ายคลิปพอคลิปนี้ของออกพรุ่งนี้ครับ ถอยไปเลยครับเยลโล่ครับไม่เล่นด้วยแล้วครับ แม่งขี้โกง เมเทโอ3ได้ก็ตายคาป้อมไปแหละที่ตีแรงนัก โหเยลโล่จริงๆครับ แม่งตีทะลุแผงเลย มันขอทีเดียวเท่านั้นแหละเปี้ยงเลยป่ะกระเด็นกันหมดเลย หมัดไฟยังโดนอะ หมัดไฟที่ว่าเหนียวๆนั่นแหละ โอเค ตาสุดท้ายครับ สนุกกันไหมล่ะ <laughs> เจอเยลโล่โชว์ไป หน้าแหกเลย พัดเถอะ เยลโล่มาทุกทีมเลยว่ะตัวท็อปแล้วบ้างเนี่ย เพื่อนเรายังส่งมาให้เลย โอเคครับหลังจากนี้ก็รอสรุปผลท้ายคลิป ก็คงอีกไม่กี่วินี่แหละ ดูอันดับล่าสุดกันครับ ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง อันดับ 6441 เดี๋ยวจะดูว่าอีกสัก1ชั่วโมงอันดับจะตกไปเท่าไหร่ ถ้าตกไปไม่เยอะก็ไม่เกิน 500 ก็อาจจะไม่ลงเพิ่มแล้ว พออีกประมาณ 6 ชั่วโมงก็น่าจะลง 500 ก็จะแค่ 3,000 ก็เป็น 9,400 ครับ ก็ได้ 80 อยู่ดี โอเค สวัสดีครับ
เอาละครับ <coughs> ถึงช่วงเวลาสรุปผลแล้วครับ ดูซิว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่ เมื่อคืนรู้สึกจะลงไปอีกเพิ่มอีก2รอบนะครับ ผมมา 80 ครับ โอ้ 7,000 ตกมานิดเดียวเองนี่ พี่เล่นอีกรอบตอนเกือบตีหนึ่ง 6,000 ขึ้นลงมาชั่วโมงละ 200-300 อันดับเอง โอเคครับ ยอดเยี่ยม นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเย็นๆละมั้งก็คงทำคลิปวันนี้เป็นอะไรวะ <laughs> Special Stage ครับ The Secret Mine ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ